ดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่โกดังผู้ใหญ่สมหมายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หอมของเราก็กำลังจะออกประมาณ 8 ตันกว่านะคะ วันนี้ก็วันที่ 20 นะคะ เดือนมิถุนา64 ค่ะ วันนี้เราก็กำลังจะเตรียมหอมเพื่อไปสายใต้ค่ะ ไปสายราชบุรีนะคะ กาญจนบุรีใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมค่ะที่จะส่งนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ กระบวนการของการใส่แล้วก็เตรียมตัวที่จะนำส่งเป็นไง แต่ตอนนี้เราพาไปดู ในโกดังก่อนว่ามีอะไรกันบ้างนะคะมาเลยค่ะทางนี้เลยค่ะ คนกำลังทำอะไรกันเอ่ยไปดูเลยค่ะ <laughs> ไปดูเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะกำลังจะตัดหอมกันค่ะ อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ หอมแดงตัวนี้นะคะเท่าแก่จองนะคะ โบกมือหน่อยค่ะ โบกมือหน่อยค่ะ แอบน่ารักมากค่ะ มาค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ากระบวนการของการจัดใส่ถุงหรือว่าการเตรียมตัวที่จะเอาไปส่งนะคะ เป็นยังไงไปดูกันค่ะ เรามีทีมงานมืออาชีพนะคะ ใส่ถุงอยู่ตอนนี้ มีกาจ้างดูเว้ย คิดแท้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับเท่าแก่ที่เป็นเจ้าของโกดังแห่งนี้นะคะ แกได้ข่าวว่าแกมีหลายโกดังมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปถามกันนะคะ ว่าแกมีกี่โกดังนะคะ อ๋อลืมบอกไปค่ะว่าวันนี้นะคะ เป็นหอมมี พันธุ์ตลาดนะคะ ออกนอกค่ะ แล้วก็พันธุ์
บามัน
บามันนะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เท่าแก่กันนะคะ อ๋อไม่ใช่ เริ่มเลยเอามาถามเท่าแก่เลยนี่ เอาขอสัมภาษณ์ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
อันนี้ค่ะตัวจริง อันนี้แหละค่ะผู้ใหญ่หมาย จะคุยอะไรกับผู้ใหญ่หมายหน่อยไหมคะ
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นะ
คือจะถามว่า ขึ้นหอมวันนี้
ไม่
เป็นพันธุ์อะไรคะผู้ใหญ่
ว่าพันอะไรครับ ไม่เห็น
เอาดีๆอ่ะ ว่าอย่าไปตัดโตเบ้งอ่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นพันธุ์อะไรคะผู้ใหญ่ไปสายใต้ค่ะ
ของบะมั่นวันนี้
แล้วก็ตลาด
แล้วแต่คนจะ ต้องการพันธุ์อะไรนะสั่งได้เลยครับมีพันธุ์บามั่นพันธุ์ตลาดพันธุ์ตาจ๋อยมีหมด
ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ไหนคะ
081เฮ้ย ที่โกดังผมครับ
เบอร์โทร
ให้ 0819729921
โกดังผมนี่โกดังชื่ออะไรคะ
ผู้ใหญ่สมหมายครับ ดูหน้าตาอะไรดู
พันดีพันดังต้องผู้ใหญ่สมหมายค่ะ
ครับ
เย่
yes
เป็นได้บีบดี
มาหันหลังเนี่ยเมียบอก
บ๊ายบาย